Oh my pretty pretty boy I love you like I never ever loved no one before you pretty pretty boy of my just tell me you love me too 每。Nee. มาธรรมชาติโอชาทีไรไม่เคยเบื่อเลยค่ะวิวธรรมชาติบรรยากาศสวยงามมากเหนามเต็มเลย วันนี้คงต้องลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีแล้วเจอกันใหม่ค่ะ